กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถกระบะ ISUZU DMAX HILANDER 4 ประตูนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะทุกท่านเป็นรถเกียร์ธรรมดาปี 02 4 Wheel นะคะ ราคา 129,000 บาทค่ะ รถสวยนะคะ มีไฟตัดหมอก แอร์เย็นกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับข้างไฟฟ้าค่ะ ล้อแม็กขอบ 18 ภายในเดิมๆเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะทุกท่าน พวงมาลัยเป็น power นะคะ เครื่องเล่นเดิมค่ะ MP3 FM ใช้งานได้ หน้าหลังก็เดิมๆค่ะ เพจเดิม เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นๆ พร้อมขับใช้งานได้เลยนะคะ ดูรถได้ที่ตัวเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ 129,000 บาทนะคะ พร้อมขับพร้อมใช้นะคะ ดอกยางก็ยังดี แม็กก็สวยค่ะ สนใจนัดดูรถตัวจริงและติดต่อนัดหมายล่วงหน้านะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ